สวัสดีครับ ท่านใดที่กำลังมองหา power bank 12 โวลต์นะครับ ผมใช้รุ่นนี้มาสักพักก็อยากจะเอามาแนะนำนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างใช้ดีแล้วก็เป็นแพ็กเกจมาแบบนี้สำเร็จเลย สามารถกดเปิดปิดได้ด้วยปุ่มนี้นะครับ ง่ายๆเลย แบตเตอรี่อยู่ข้างใน 1,400 มิลลิแอมป์นะครับ เข้าใจว่าอยู่ที่ 5 โวลต์ แต่ว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยเขามีวงจรที่จะปรับตัวโวลต์ขึ้นไปให้รองรับ 5 โวลต์ 9 โวลต์ 12 โวลต์ได้นะครับ ซึ่ง maximum สุดเนี่ยเขาจ่ายที่ 12 โวลต์ 1 แอมป์นะครับ แต่ก็สามารถใช้พอร์ตอื่นร่วมด้วยได้ โดยที่ output หรือว่าไฟขาออกที่จ่ายออกเนี่ยจะต้องไม่เกิน 18 วัตต์นะครับ 18 วัตต์ก็คือ 12 โวลต์ 1.5 แอมป์หรือรวม 5 โวลต์ด้วย หรือรวมอื่นๆด้วยก็ค่อนข้างโอเคครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาตัว power bank ที่จะใช้กับ 12 โวลต์นะครับ ก็แนะนำตัวนี้เลย มีแบตในตัวแล้วก็เสียบชาร์จไฟบ้านได้ที่นี่นะครับ แล้วก็ผมทดสอบแล้วสามารถจ่ายให้กับกล้องวงจรปิด 12 โวลต์ 1 แอมป์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็สามารถใช้กับ 4G เราเตอร์ Wi-Fi ก็ประมาณ 6-7 ชั่วโมง สบายๆเลยนะครับ แบตเตอรี่อยู่ข้างในค่อนข้างใหญ่ แล้วก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับ สเปคด้านหลังที่เขาเขียนไว้ก็ตัวนี้จะเป็นรุ่น DC 1018P นะครับ Output 5 โวลต์ 9 โวลต์ 12 โวลต์ USB port PoE ก็ได้ตามนี้เลยนะครับ 18 วัตต์ max การใช้งานโดยรวมก็ถือว่าสะดวกครับ เพราะว่าเขาบิวมาเป็นแพ็กเกจแบบนี้ โดยที่สเปคนะครับ สามารถใช้กับอุปกรณ์เหล่านี้ได้หมดเลย จริงๆก็ไฟอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเกิดรองรับ 5 โวลต์ 9 โวลต์ 12 โวลต์ได้ก็ใช้งานได้แน่นอนอยู่แล้วตามนี้เลยครับ วิธีใช้งานหลังจากที่เปิดแบบนี้แล้วนะครับ จะมีไฟบอกด้วยนะ แต่ละจุด 4 จุด 100% จุดละ 25% นะครับ วิธีใช้งานง่ายๆ ก็จะมีพอร์ตให้ดึงไปใช้งาน USB เนี่ย 5 โวลต์นะครับ ส่วนอื่นๆก็ 9 โวลต์ ผมก็เอาแจ็คแบบนี้ เขาจะแถมแบบนี้มาให้ด้วย แจ็ค 5.5 มิล ไปเป็น 5.5 มิลคูณ 2 หรือ 1 ต่อ 1 แบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้นะ คุณก็เสียบ 9 โวลต์ หรือ 12 โวลต์เนี่ย 12 โวลต์ ไปเสียบให้กับ 4G router 12 โวลต์ เสียบเข้าไปเลย ใช้งานได้แน่นอนผมทดสอบแล้วและใช้อยู่นะครับ หรือถ้าเกิดคุณต้องการจะเสียบตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น 4G router นะครับ คล้ายๆ Air Card ก็เสียบแบบนี้เลยนะครับ ถือว่า ไม่มีปัญหาใช้งานได้ปกตินะครับ หลักการก็มีเพียงเท่านี้ผมทดสอบให้ดูเลยว่าใช้งานได้สบายๆยาวแน่ๆนะครับ แบตเยอะมากๆมาแล้วครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตัวนี้ก็ออนไลน์แล้วใช้งานได้แล้วไฟเขียวนะครับ หรือแม้แต่เสียบกับ 5 โวลต์ ตัวนี้เป็น 5 โวลต์ 1.2 แอมป์นะครับ ตัวนี้เป็น เครื่องฟอกอากาศยี่ห้อ Puriport นะครับ เนี่ยครับ เป็นอัตโนมัติใช้งานได้นะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการเอาไปเสียบอย่างอื่นก็หาพอร์ตมาเพิ่มนะครับ PoE ตัวนี้สามารถใช้งานได้ที่ 15 โวลต์กับ 24 โวลต์ ส่วนใหญ่ PoE ก็จะ 24 โวลต์หรือ 48 โวลต์นะครับ ก็ใช้งานได้ เอาแลนมาเสียบ เอาไฟไปเสียบกล้องนะครับ ก็ได้เหมือนกัน จะรีเซ็ตก็ได้ แต่ผมยังไม่เคยรีเซ็ต ไม่ได้มีประเด็นที่จะต้องรีเซ็ตนะครับ ส่วนการชาร์จไฟก็เสียบตรงนี้เลย เสียบตัวนี้แล้วก็เสียบใช้งานไปด้วยก็ได้ เอาเป็นลักษณะของ power bank คล้ายๆกับว่าเป็น DC UPS ให้กล้องอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ คุณเสียบปลั๊กทิ้งเอาไว้เลย แล้วก็ใช้งาน ถ้าเกิดปลั๊กหลุดก็สามารถที่จะใช้งานได้ปกตินะครับ ผมก็จะเสียบแบบนี้ แล้วก็เสียบไฟทิ้งเอาไว้เลยก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาสบายๆนี่นะครับ พอเสียบแล้วไฟก็จะเขียวนะครับ โอเค หลังจากนั้นคุณก็เสียบใช้งาน ตัวนี้เนี่ยครับ ตัวนี้ก็เสียบอยู่นะครับ แต่ผมไม่ได้มี 4G เราเตอร์ ก็เลยไม่ได้เอามาทดสอบให้ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเสียบ 4G เราเตอร์ไปด้วยทุกอย่างกล้องด้วยนะครับ เสียบไป สิ่งที่จะได้นะครับ ถ้าเกิดไฟดับนะ ก็ถือว่าปิดสวิตช์ตัวนี้ปิดสวิตช์ไปแล้วนะครับ ก็ยังทำงานได้ปกติ ไฟจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ประเมินแล้วถ้าเกิดว่าใช้งานเต็มแม็กจะอยู่ได้ประมาณ 6 ชั่วโมง บวกลบชั่วโมงหนึ่งคร่าวๆประมาณนี้ ก็ถือว่าเอามาแนะนำนะครับ ตัวนี้วางขายในร้านค้าออนไลน์ ตอนนี้อยู่ที่ราคาประมาณ 800 บาท ถ้าเทียบกันแล้วกับ DC เพชรรุ่นอื่นๆ ตัวนี้น่าจะคุ้มนะครับ มีคนแกะข้างในถ่ายรูปรีวิวไว้ให้ด้วย เป็นแบตเตอรี่ 4 ก้อนใหญ่ เป็น 18650 นะครับ มีวงจรที่มีเสถียรภาพพอสมควรไฟนิ่งด้วย เอามาฝากประมาณนี้นะครับ ท่านใดที่กำลังมองหา power bank 12 โวลต์ก็แนะนำตัวนี้ ถ้าเกิดจะเอาไปใช้กับกล้องวงจรปิดกับ 4G เราเตอร์กับอื่นๆ ก็ตัวนี้แหละครับ 12 โวลต์ สวยๆ หน้าตาดี สีมีหลายสีนะครับ มีสีขาวกับสีดำ มีรุ่นอื่นสีใกล้เคียงกันจากร้านเดียวกันด้วย เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป สามารถกดเข้าไปดูได้เลย ผมใช้มายืนยัน ตัวนี้ไม่ได้รับสินค้ามารีวิวนะครับ ผมซื้อมาใช้เองเช่นเดียวกัน ก็เลยเอามาแนะนำนะครับ ถ้าเกิดท่านใดมีคำถามอยากได้คุณเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะรีบทดสอบและมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ